วันนี้ที่มาเนี่ยมันต้องมีทิศทางที่แก้ไขปัญหาแต่ไม่มาแล้วพูดแล้วไปผมทำไม่ได้ละผมก็ต้องเอาให้จบ มันเกินไปสำหรับชาวบ้านที่เขารอคอยไป10 ปีไม่ใช่10 ปีอาจจะเป็น100 ปีแล้วก็ได้นะที่อยู่เนี่ยที่มันมีปัญหาคือเรื่องความช้า ถ้ากระดุมเม็ดแรกมันไม่ไปนะมันทุกอย่างมันก็จบหมดอ่ะมันติดขัดกันลุงตุงนางหมดนะอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่วันนี้เราต้องมาแก้ปัญหาตรงนี้ต้องมาคุยกัน
จะทำยังไงให้การแก้ไขปัญหาในพื้นที่ทำได้รวดเร็ว แล้วก็ครบวงจร ก็เลยเกิดเป็นแม่ยางซ่านโมเดล แม่ยางซ่านโมเดลเนี่ยก็คือแทนที่จะเอากรอบมาตรการ 26 พฤศจิกายน 61 มาแก้ไขปัญหา แต่เราใช้วิธี area based approach ก็คือว่าเอาพื้นที่เป็นตัวตั้ง
บ้านแม่ยางซ่านซึ่งเป็นพื้นที่ตัวอย่างที่จะดำเนินการในลักษณะการบูรณาการนะครับขออนุญาตนำเสนอผ่านคลิปวิดีโอนะครับเพื่อเป็นการกระชับเวลาขออนุญาตครับ จังหวัดเชียงใหม่มีพื้นที่เป้าหมายทั้งสิ้นนะครับ1,800,000 ไร่ปัจจุบันเนี่ยเรามองไปที่เรื่องของการจัดการกลุ่มหนึ่ง เป็นหลักก่อน
กลุ่ม 1 อยู่ในลุ่มน้ำ 3 4 5 ตามมติ 30 มิย41เนี่ยเป็นพื้นที่ 183,000 ไร่ครับ อันนี้ดำเนินการตรวจสอบและอนุญาตเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับพื้นที่ที่เหลืออีกประมาณเกือบ 10 เท่า 1,648,000 ไร่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ในกลุ่มที่ 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม 4
แม่แจ่มเนี่ยเรามีพื้นที่ทั้งสิ้น 470,000 ไร่ แต่เชื่อไหมครับว่ากลุ่มหนึ่งจริงๆมีแค่ประมาณ 40,000 ไร่ แต่ที่เหลือนะครับประมาณอีก 300,000 ไร่นะซึ่งอยู่ในกลุ่ม 2 3 4 ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ แต่ละหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ทั้งกลุ่ม 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม 4 แล้วถ้าเราไปทำเฉพาะกลุ่ม 1 กลุ่มเดียวพี่น้องที่จะได้รับการดูแลเนี่ยมันแค่ส่วนน้อย นี่จะทำอย่างไรให้ก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเดินไปด้วยกัน ผมเลยบอกใช้ area base ได้ไหมหมายความว่าใช้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนะแล้วดำเนินการในรวมไปคราวเดียวกันส่วนใครจะมีฟังก์ชันอยู่ตรงไหน 1 2 3 4 ก็ว่าไปตามฟังก์ชันนั้นประกอบกับผมเรียนเห็นว่าวันนี้นะครับภาคประชาชนก็มีข้อมูลพื้นฐานอยู่ทำให้ผมเนี่ยแต่ที่จะเริ่มจากนับ1นะครับผมอาจจะมานับ 4 5 6 7 8 เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าให้ส่วนจัดการที่ดินเนี่ยลงไปดูที่แม่ยางซ่านโมเดล
ตอนนี้เรามีหมู่บ้านต้นแบบที่บ้านแม่ยางซ่าน กระบวนการที่ทำให้เกิดเร็วขึ้นคือเรามีฐานข้อมูลเดิมที่ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนที่ก็มาร่วมกันจัดทำฐานข้อมูลสำรวจข้อมูลถือครองรายแปลงไว้แล้วทำให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ทำงานได้เร็วขึ้นมีความคลาดเคลื่อนน้อยมีความถูกต้องสูงเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยตรวจสอบตามภาพถ่ายดาวเทียมที่เราวิเคราะห์ขึ้นมาเราต้องเอาฐานข้อมูลทั้งสองตัวนี้มาจำแนกตามกรอบมาตรการว่า อยู่กลุ่ม 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม 4 ป่าไม้ก็จำแนกให้ละ อันนี้เป็นแปลงใครแปลงไกลอยู่ในกลุ่มไหน สีชมพูอ่อนกับชมพูเข้มเนี่ยเป็นกลุ่ม 1 กับกลุ่ม 2 สีฟ้าอ่อนฟ้าเข้มคือลุ่มน้ำ1 2ในเขตต้นน้ำวันนี้เราจะมาตรวจสอบรูปแปลงพิกัดและชื่อมันต้องเป็นมติของประชาคมหมู่บ้านกันเนาะว่าคนนี้เป็นคนในหมู่บ้านแล้วนะอยู่จริงนะ สามแปลงนี่รวมเกิน20 ไร่ไหม
ไม่เกินค่ะ
ทั้งสามแปลงนี่เป็นของนายชาคริตเนาะ ยกมือ รับรองนะถัดไปครับแปลงที่8นายณรงค์ครับดงพนาพื้นที่เท่าไหร่คะ
8 ไร่ค่ะ
8 ไร่ทั้งแปลงนี้8 ไร่นะครับมาไหมครับคนนี้มาไหมชื่อนายเลยนะ พื้นที่ก็ถูกใช่ไหมครับชื่อก็ถูกนะ
จริงๆพื้นที่มันไม่ถูก
ตรงไหนไม่ถูก
ไอ้ที่เหลืองข้างหลังไง
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจะดูว่าตรงนี้อยู่ในกลุ่มไหนอาจจะไม่ได้กลุ่มนี้แปลงเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละกลุ่ม ครึ่งแปลง อยู่กลุ่มนี้แต่ตรงนี้อยู่อีกกลุ่มหนึ่งแต่ได้รับสิทธิ์เช่นเดียวกันเพราะทำกินก่อนปี 57 การบูรณาการร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนชาวบ้านรวมทั้งองค์กรภาคเอกชนโดยการขับเคลื่อนของท่านนายอำเภอเมืองแม่แจ่มเนี่ย การตรวจสอบพื้นที่กลุ่ม 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม 4 เราทำทีเดียวเลย โมเดลนี้สามารถนำไปขยายให้กับหมู่บ้านอื่นๆได้เลยที่เราทำมาเนี่ยใช้เวลาแค่หมู่บ้านหนึ่งใช้เวลา4 เดือน ถ้าทุกหมู่บ้านทำรูปแบบนี้กระบวนการนี้ ทุกหมู่บ้านใช้เวลาแค่4 เดือนเท่านั้นครับ
เราจะใช้แม่ยางซ่านเนี่ยเป็น โมเดลในการขับเคลื่อน แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นแม่แจ่มโมเดล
การล้อมกรอบปัญหาเนี่ยเราขับเคลื่อนกันมาหลายปีก็คือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะคะร่วมกับภาคีเครือข่ายเนี่ยจัดทำฐานข้อมูลรายแปลงที่ทำกินในพื้นที่ป่าเนี่ยเสร็จเรียบร้อย
มีข้อเสนอให้เอาข้อมูลที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาวิเคราะห์แล้วก็ตรวจสอบนะครับให้เอกสารคำขอเนี่ยอย่างน้อยให้แล้วเสร็จภายในปี 2566 ซึ่งมีความเป็นไปได้นะครับเนื่องจากว่าข้อมูลเรามีอยู่แล้ว
ถ้าทำได้หมู่บ้านละ4 เดือนจบเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องอะไรที่จะมีนัยยะสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงของประเทศนี้ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่กว่า90%
ท่านมาดูจากตัวเลขแล้วเขาก็สำรวจกันได้ค่อนข้างจะครบหมดละ7 ตำบล104 หมู่บ้านเนี่ยแต่นี่เพียงแต่ว่าต้องหันกลับมาถามไอ้ทางไอ้ผอ.สจป.1ว่าไอ้คุณจะยอมรับการสำรวจตัวนี้โอเคไหม ถ้าโอเคก็เอาตรงนี้ไปหลักเลยได้ไหมถามสจป.เอาแต่ละเรื่องไปก่อนเอากระดุมเม็ดแรกก่อนโอเคไหม
ผมได้สั่งให้เจ้าที่เนี่ยทำการ recheck แล้วก็ลง ground check เลยเราไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นะเพียงแต่ว่า recheck ว่าประชาคมอย่างบ้านยางซ่านนะครับซึ่งระยะเวลาตรงเนี้ยมันจะเร็วขึ้นครับ
ไอ้อย่างเงี้ยผมขอให้เวลาสักขอเวลาเอาแบบเอาจริงๆนะขอสักเดือนหนึ่งได้ไหมขอให้สจป.เนี่ยคุยกับทางนายอำเภอ แล้วผมอยากจะเห็นว่าที่เขาสำรวจแล้วเนี่ยขอให้ผมดูนิดนึง กับแผนที่ที่ป่าไม้มี overlay กันทาบกันก็นี่เราก็จะมารู้ละไอ้ปัญหามันอยู่ตรงไหนบ้างถ้ามันเกินกว่า 70 หรือ 80% น่ะอันไหนที่มันจบก็ว่าไปเลย
อย่างที่ท่านนำเรียนว่ามันคงจะเห็นที่ที่สว่างชัด 80% 20% เทาๆ ไอ้ 20% เทาๆเนี่ยเราจะถือโอกาสในการ ground check กับชุมชนไหมประชาคมอ่ะเพราะบางทีเราวิเคราะห์จากภาพถ่ายมันจะทรงพุ่มนู่นนั่นแต่ถ้าเราลงไป ground check ระดับหมู่บ้านไปเลยว่าไอ้ที่เทาๆเนี่ยตกลงบุกรุกใหม่หรือทำกินเดิม
นี่คือสิ่งหนึ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นภายใน1เดือนวันที่1ธันวาคมผมจะประชุมที่นี่เรื่องนี้คำสั่งของผมผมสั่งมาแล้วให้ทำนะต้องทำคือไม่ต้องไปคิดอะไรไปทำแล้ว1ธันวาเอาข้อมูลมาดูซึ่งจะตรงกับเดโชป่ะที่ว่าถ้ามันเกิน 80% เนี่ยผมก็ดีใจเลยนะถ้าเหลือสัก20ที่มันยังคลุมเครือเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีในการลงไป ground check เรามีไทม์ไลน์ชัดเจนนะวันที่1ธันวาท่านต้องมาอธิบายรายตำบลนะที่ท่าน overlay ไปแล้วนะว่าคืออะไรจะมาบอกไม่มีไม่ได้นะมันต้องจบนะตรงนี้นะ
วันนี้เห็นช่องทางที่แม่แจ่มจะเดินไปนะคะ แต่ทีนี้จะสำเร็จไม่สำเร็จได้เนี่ยก็อยู่ที่การเตรียมงาน1เดือนเนี่ยให้ท่านได้เห็นความพร้อมความชัดเจนของฐานข้อมูลแผนที่รายแปลงของอำเภอแม่แจ่มนะคะ ในวันนั้นถ้าเราสามารถนำเสนอได้ชัดเจนเนี่ย เราเชื่อมั่นว่าท่านจะกดปุ่มและให้เกิดการอนุมัติอนุญาตโดยเร็ว
ไอ้เรื่องเนี้ยแม่แจ่มเนี่ยมันจะเป็นโมเดลนะแล้วก็หลังจากแม่แจ่มสามารถดำเนินการได้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะต้องไปพูดคุยกับจังหวัดอื่นไงทุกจังหวัดมันก็ต้องเดินรูปแบบนี้หมดเลย เรามากองแล้วก็มาสำรวจทีเดียวเลยสิ่งที่ตามมาทิบดีเขาจะทำอยู่แล้วไอ้พวกนั้น1-2เนี่ย ปีนี้ผมจะเร่งให้ทำเพราะมัน1-2เนี่ยทั้งประเทศมัน10 ล้านไร่นะทิบดีกำลังปวดกระบาลจะทำเนี่ยเพราะมันเกี่ยวข้องกับงบประมาณเลยแต่ อันนี้ไม่ต้องมีเพราะเขาสำรวจไปเสร็จแล้ว เพียงแต่ทำไงให้การรับรองตรงเนี้ย มันมั่นใจอะว่าโอเคไม่มีปัญหาอย่างเงี้ยวันที่1ธันวาเอาข้อมูลมาดูถ้าเราไม่ขับเคลื่อนอย่างเงี้ยนะกำกับเงี้ยงานมันไม่เดินนะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นภายใน1เดือน